สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกคนครับผม วันนี้มาเจอกับโอสายลุยเหมือนเดิมครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับนี่ครับมากินผักกันครับ สำหรับคนที่กินผักไม่เป็นนะครับนี่ครับ มีหลายผักเลยครับ ไอ้กงตุ้งนี้จะเป็นกงตุ้งสดๆนี่ครับ อันนี้มะเขือสดครับผม แตงสดครับ แล้วก็นี่ครับมะเขือเปราะ แล้วแถมยังมีหัวหอมอีกครับนี่หัวหอมสดๆครับ เดี๋ยว คนที่กินไม่เป็นลองกินดูครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น อันนี้ใบหัวละพาครับลวกแล้วก็ใบนางรักลวกครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ มาดูกันครับ สุดยอดนะครับ โอ้ ครับผม ม้วนเลยครับ ไม่ต้องห่วงม้วนเลยครับ ครับ ตามด้วยหอม แล้วตามด้วย แตงกวาครับ สุดยอดครับ อร่อย อร่อยอูอามิเลย มากินด้วยกันครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พี่ๆนะๆทุกคนครับ มาหัดกินผักด้วยกันครับนี่ หวานครับ ครับ สุดยอดครับ
รัก
ครับผม นี่แตงไทยครับปลูกเอง มีกลิ่นหอมครับหอม ไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับหอม สุดยอด นี่ครับ สุดยอดมาเลยพี่น้อง นี่ครับ เป็นลูกเลยครับผม นี่ครับ สดๆครับผม กินเข้าไปแล้ว
กรอบคักแท้ กรอบคักแท้
ครับ อันนี้เป็นมะเขือนะครับเนี่ย
ตัวอะไรไม่ออกเขาส่งเลย กลุ่มค้ากันแอบ
แตง นี่ครับหอม ครับ ครับหอมครับ หอมหัวใหญ่ หัวหอมเราเนี่ยนะฮะ
เขามาแข่งกัน กลับมา อืม
ใส่หมดแล้วนะครับผม
อืม
ถาดเดียวคนเดียวครับ อร่อยอร่อย นี่ครับมะเขือ
จุ๊บจุ๊บ
อืม อืม
ไปนั่งนู่นกินแล้วก็กิน
อืม อื ม
มีหัวอะไร
อืม อืม
กล่องเขากล่องเขา
กันดูดิ
อืม ครับผม
เอาแบบ
ครับผม สุดยอดครับ นี่ครับอันนี้เป็นหัวละพานะครับใบหัวละพา
กินมาละ
หวานครับ
โอ้
นี่ครับ
พอได้
ใบหัวละพาลวก
อ่ะ
ไม่
อร่อยมากครับผมวันนี้ กินผักไม่ต้องห่วงครับ สุดยอด เป็นผลดีต่อสุขภาพด้วยนะครับผม ใครกินไม่เป็นลองมากินดูนะครับผมอร่อยสุดยอดผมจะบอกไว้ให้
อร่อย
อร่อยมากครับอร่อย ใครไม่เคยกินผักลองดูนะครับผม นี่ครับลูกโดดเลยนะครับนี่ มะเขือครับ สดๆครับ
จุ๊บหอยเขาดูจัง หอยจุ๊บ มันคือใส่หอยจุ๊บ
ครับ อันนี้ ใบโหระพา ครับ บางคนไม่รู้นะครับว่าใบโหระพาใบนางรักเนี่ย มันเอามาลวกกินได้ เยอะๆนี่เอามากินเป็นผักเป็นสมุนไพรครับ ครับ
อืมเผ็ด
นะครับ
มันกับเผ็ด
ใกล้หมดแล้วครับผม เดี๋ยว นี่ครับ
ข้าวปู
นี่ผักบุ้งนะครับ นี่ผักบุ้งลวก นี่ครับผักบุ้งลวก อันนี้
เผ็ด
นี่ครับใบโหระพา อูอามิมากครับ สุดยอด
อืม อืม กำลังหิว
อร่อยครับ หยุดยั้งไม่ได้
อูมามิ
ขออีกคำครับ คำใหญ่ๆนะครับ นี่ครับผม นี่เป็นผักบุ้งครับผักบุ้งลวก ม้วนเลยครับ นี่ครับ
ใส่น้ำพริกเข้าไปได้ ม้วน
สุดยอดครับผม กินไปกินมาก็เริ่มอิ่มแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดถูกใจฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับโอสายลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ